ค่ะรู้จักพี่พลได้ยังไง ค่ะ ก็คือตอนแรกเลยเนี่ย เก๋ก็ ก็สนใจใน Forex นะคะ ก็เข้าไปดูตามเพจตาม YouTube นู่นนี่นั่น ค่ะ แล้วเขาก็ให้เหมือนกับเราเนี่ย เอ่อ ไปเข้ากลุ่มไลน์ไปเข้ากลุ่มไลน์เนาะเพื่อตามซิกตามอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยค่ะ พี่พล <laughs> มันก็มีคนนึงค่ะเขาแชร์คลิปพี่พลนะคะเข้ามาในกลุ่ม เออเก๋ก็เลยเออลองกดเข้าไปดูดูดีกว่า ตอนนั้นคือว่างเลยค่ะพอเข้าไปดูเออ พี่พลพูดอะไรอย่างเงี้ยเก๋รู้สึกเออมันใช่นะมันเหมือนกับดูพี่พลเล่าไปอะไรเงี้ยเก๋รู้สึกว่าเออใช่อาจารย์คนนี้คือแบบ ของจริงอะไรเงี้ยเก๋ก็เลยเริ่มดูคลิปพี่พลอะ หลายๆคลิปเข้าไปเก๋ก็เลยเออพี่พลมี Facebook ด้วยเก๋ก็เลยไปไปไป search หา Facebook แล้วก็โอเค ติดตามไปเลยค่ะตอนนั้นเนี่ยก็เริ่มเป็นจุดเริ่มต้นของการที่แบบ รู้จักกับพี่พลค่ะ ค่ะก็ติดตามดูเพจพี่พลนะคะเห็นพี่พลโพสต์เรื่องเอ่อเหมือนกับเวลา หน้าหน้าเทรดอะค่ะเก๋ก็เคยแบบ มา เอาหน้าเทรดพี่พลอะ ให้แกะดูก็คือจะเปรียบเทียบกับ YouTube อะที่พี่พลสอนเนาะว่า อี เอ็ม เอ อย่างนั้นอย่างนี้นะมันเด้งมี price action อย่างนี้นะคะแล้วก็ แต่พอเก๋ดูแล้วก็เออ เออพี่พลเขาแบบจังหวะเข้าอะคือดีมาก นะคะ แล้วเก๋ก็แบบเออพยายามจะแกะพยายามก็เหมือนพอแกะเสร็จเอ๊ะทำไมพี่พลถึงเข้าจุดนี้นะเออแต่ดูมันสวย สวยมากเลยเออแล้วพี่พลรู้รู้ได้ยังไงว่ามันจะพุ่งณจุดเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเก๋ก็พยายามเหมือนวนไปดูก็กลับไปดู YouTube อีก ค่ะก็ก็รู้ค่ะว่าพี่พลแบบเทรดเทรดสไตล์แบบ pullback อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะอะไรที่ทำให้มั่นใจนะคะที่เก๋แบบ เลือกพี่พลให้เป็นผู้ถ่ายทอดความรู้เนาะ ก็คือเอ่อ ตอนแรกเลยอะเราก็ติดตามนะคะดู YouTube ดูเพจเข้ากลุ่มไลน์ก็เห็นแบบอาจารย์หลายคนเลยค่ะที่มาให้ ความรู้อะค่ะมีมีมีความรู้สึกค่ะว่าแบบเออเราอยากจะเรียนคืออยากจะเรียนกับหลายคนแล้วแหละแต่มันเหมือนยังมีอะไรอีกแบบ นิดนึงอะว่าเออมันมันมันยังไม่ใช่นะ มันยังไม่ใช่แต่พอแบบมาเจอพี่พี่พลพูดใน YouTube อะรู้สึกว่าเออพี่พลแบบ มีของนะแล้วพี่พลใช้ภาษาแบบอธิบายง่ายอะค่ะมันคือมันเข้าใจง่ายมันไม่ต้องมีแบบศัพท์เทคนิคแล้วแบบยิ่งฟังยิ่งงง แล้วพี่พลพูดออกมาเนี่ยเก๋เก๋ชอบเรื่องที่พี่พลบอกว่าเออไม่ว่าเราจะใช้เทคนิค อะไรยังไงอะไรเงี้ยแต่ท้ายที่สุดเราต้องดู price action อะคือเนี่ยเก๋ชอบตรงเนี้ยคือแบบเออใช่จริงๆเนาะมันเป็นของจริง อะไรเงี้ยค่ะ ก่อนที่จะมาฝึกกับพี่พลนะคะการเทรด ของเก๋นะคะ แล้วก็ ปัญหาเลยต้องบอกเลยว่า เมื่อก่อนอะการเทรด forex ของเก๋เนาะเก๋ก็ศึกษามาแบบ แล้วก็เล่น forex แบบแบบคนที่ไม่รู้จริงอะค่ะ มีความรู้แบบงูงูปลาปลาเนาะแล้วก็ ทีเนี้ย พอเรามีความรู้น้อย แต่เราไปลงสนามจริงแล้วอะโอ้โหผลมันก็ต้องแบบล้างพอร์ตเลยค่ะ มันก็แบบเดี๋ยวก็ล้างพอร์ตเดี๋ยวก็ล้างพอร์ตนะคะ ได้ win rate แบบโอ้โหต่ำเตี้ยเลี่ยดินนะคะ พอเวลาแบบเราเทรดได้โอ้โหก็ดีใจตัวสั่นอะไรเงี้ยพอเทรดเทรดเสียล้างพอร์ตแบบมันเหมือนกับ มันเป็นการพนันมากกว่านะคะ ทีเนี้ยเราก็เข้ากลุ่มไลน์ก็ ก็ตาม ตามเขาบ้างเรื่อยๆอ่ะใครบอกเออจุดนี้นะจุดเด้ง โดยเฉพาะพวกแบบแนวแนวรับแนวต้านนะคะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเออเราก็ตามเขาไปก็สรุปเออก็ล้างพอร์ตค่ะแล้วในกลุ่มมันเขาก็โชว์ โชว์กำไรกัน มันทำให้เรารู้รู้สึกว่าเอ้ยทำไมโชว์กำไรเอ้ยมันได้ง่ายอ่ะมันทำให้เราแบบ เราเราเราคิดเราเราคิดว่ามันง่าย แล้วเราก็ทำอีกเราก็ทำแบบเดิมอีกอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ยิ่งไปกันใหญ่ยิ่งหลงทางอืมตามสัญญาณไปสรุปเราก็เจ๊งอยู่ดีอะค่ะ อะไรแบบนี้ค่ะ คือปัญหาแบบเยอะอะเก๋เป็นคนแบบ สวนอะเล่นสวนก็สวนมั่วไปหมดคิดไปเองมโนเก่งแนวรับแนวต้านอะไรเงี้ย สรุปก็คือแหกทุกด่านมีถูกแล้วก็มีถูกอีกอะค่ะพี่พล ค่ะดู YouTube กับพี่พลเก๋ก็เลยรู้สึกแบบ เออพี่พลทำให้แบบ เออ รู้แล้วว่า มันเป็นยังไงความความรู้เรามันน้อยไปอ่ะมันไม่มันไม่พอที่มันจะเอาตัวรอดใน ตลาดนี้ได้ค่ะ เราก็เลยคิดว่าเราก็ย้อนกลับมาเนาะเราก็จำเป็นต้องหาความรู้เพิ่มนะ นะคะ จนมาเจอ พี่พลนะคะ ค่ะ หลังจากที่เรียนกับพี่พลนะคะ ได้พวก trade setup เทคนิคต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ ผลเลยก็คือพี่พลอ่ะจะปรับพื้นฐานใหม่ทั้งหมดอะนะคะ ไม่ไม่ว่าจะเป็นแบบคนไม่เคยมีความรู้มาเลย ไม่เคยรู้จักเลยแต่พอมาเรียนก็จะสามารถที่จะแบบ เข้าใจได้หมดทำได้หมดนะคะ พี่พลจะบอกพวกวิธีการดูเทรนด์อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง โดยทั่วไปอ่ะมือใหม่เนี่ยค่ะ ก็จะไม่ค่อยดูเทรนด์หรอกเนาะต่อให้เปิด คอมปุ๊บเห็นกราฟมาเออเหมือนคันมือแล้วอยากจะเข้าไปแล้วก็ เหมือนกับมโนเก่งว่ามันถึงตรงนี้มันจะเด้งไปนั่นพอมันขึ้นไปนั่นมันจะลงมานี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันมันมันเลยทำให้เราแพ้ แต่พี่พลก็สอนนะคะว่าให้เราเล่นตามนะ คนในตลาดเขาเล่นไปทางไหน ให้เราไปทางนั้น มันไม่มีอะค่ะ ที่มันจะเอ่อซื้อที่ dip แล้วไปขายที่ high อะไรเงี้ยพี่พลบอกว่าให้ให้เราเล่น กลางๆ ให้เราเก็บกินช่วงกลางแล้วเก็บสั้นๆ แล้วก็รีบออก นะคะพี่พลก็จะ ได้ได้ความละเอียดอะไรเงี้ยค่ะ ในการในการดู อะไรต่างๆนะคะ มี setup แล้วก็มีเทคนิคค่ะ พี่พลสอนให้รอด้วยค่ะ ปกติเป็นคนแบบ รอไม่ค่อยเป็นนะคะ <laughs> พี่พลก็จะบอกนะว่าจุดไหนเนาะเราต้องระวัง เราต้อง เออเราต้องดูอะไรให้ระวังอะไร ความน่าจะเป็นต่างๆ ที่มันจะไปพี่พลสอนให้แบบ เออ เราเนี่ยการที่เรามาเทรดอะเรา เราต้องเล่นกับสถิตินะนะคะทำให้ win rate ของเก๋นะสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็รู้สึกภูมิใจมากๆค่ะพี่พล ค่ะ ความแตกต่างนะคะ จากการเรียน ที่อื่นกับพี่พลเนี่ย ก็คือเก๋ว่าเก๋เก๋เก๋โชคดีค่ะ คือเก๋ก็เก๋เนี่ยไม่เคยลงเรียนที่ไหนมาก่อนเลยนะ อย่างมากเก๋ก็ คือแบบไปเรียนไปเกาะตามกลุ่มต่างๆ เข้าดู Facebook อาจารย์คนนั้นคนนี้นะคะ จนได้แบบมาเรียนกับพี่พลอ่ะ เก๋ก็รู้สึกว่าแบบ คือมันว้าวมากอะค่ะ เออพอเก๋เรียนแล้วเนี่ยเก๋ไม่ต้องไปดู อะไรที่ไหนอย่างอื่นแล้วนะคะ แค่แค่แค่ดู YouTube ฟรีของพี่พลอะเราก็รู้สึกว่าเออ มันต้องมีแบบ คือมันดีอะค่ะ แค่เรียนตรงนั้นอะมันมันก็ทำได้แล้ว นะคะ แต่ถ้าเปรียบเทียบนะคะ กับอาจารย์ ท่านอื่นเก๋คิดว่าเหมือนกับ เหมือนมันยังมีอะไรที่มันเออมันมากกว่านั้น อะไรเงี้ยค่ะ มันมันเป็นเทคนิคเฉพาะอะไรเงี้ยเรียนแล้วแบบเก๋ไม่ค่อย เข้าใจเออลองเอามาทำตามแล้วเอออันเนี้ยจุดเนี้ยที่อาจารย์คนนั้นเคยบอกมันต้องไปทางนี้ พอเราเฝ้าดูกราฟเอ๊ะมันไม่เห็นไปแบบที่อาจารย์คนนั้นเขาเคยบอกเลย ก่อนหน้าที่จะมาเรียนนะคะ ติดปัญหาตรงไหน ก็คือปัญหา ปัญหาใหญ่ของเก๋เลยเก๋คิดว่าเออเก๋ไม่สามารถที่จะแบบ ทำเงินได้อะค่ะ อันนี้คือปัญหาหลักเนาะเราเล่นแล้วเราไม่ไม่ได้เงินอะอันเนี้ยเป็นปัญหาเลย เราก็เริ่มคิดแล้วว่า เอ๊ะ เอ้ยเทคนิคเราเนี่ย เออ มันไม่ดีเราเราไม่มีเทคนิคตรงนี้นะเออค่ะปัญหาคือก็เทคนิคการเข้าออเดอร์นะคะ เก๋อ่านกราฟไม่ออกเข้าใจว่าแบบ อ่า คือเข้าใจที่ผ่านมา เข้าใจว่าเออเราต้องเล่นเกมยาวๆนะคะเราต้องดู time frame แบบสี่ชั่วโมง day ขึ้นไปอย่างเงี้ยเออมันน่าจะดีกว่าเพราะ time frame อย่างนั้นอะ เหมือนมันไม่ค่อยจะหลอกเราเราต้องเล่นเกมยาว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ จนมาเจอพี่พี่พลเก๋คิดว่าเอ้ยแบบ day trade เอ้ยมันดีกว่านี่ มันดีกว่าเข้าไวออกไวเออมันจบมันมันนอนหลับอะค่ะ เออแล้วหลายครั้งที่เราเคยลองแล้วแหละแบบ เล่นเป็นสี่ชั่วโมงนะกว่าจะไปแต่ละแท่งโอ้โหเป็นวันๆอะสามวันยังไม่ สามวันยัง ยังไม่จบเลยอะไรเงี้ยเผลอๆก็ลงมากิน เอส แอล ต่อ ค่ะ แล้วก็ในปัญหาของเก๋อีกอย่างหนึงก็คือ การพวกตั้งการตั้ง stop loss การจุด take profit อย่างเงี้ยนะคะ จุดต่างๆของเรามันไม่ดีเลยอะไรเงี้ยค่ะ เราจะชอบมโนว่าเออ มันต้องแบบไป อาร์ อาร์ เยอะๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทีนี้พอเราตั้ง stop loss ผิดมันก็ มันก็กลับมากินก่อนอะไรเงี้ยค่ะ เราเราไม่รู้ตรงนี้ นะคะ พอเราทำในด้านของเทคนิคอะ เรามันไม่ดี เราก็จะกลับมาคิดละว่า mindset เรามันไม่ถูกหรือเปล่า นะคะ อันเนี้ย <laughs> เออพี่พี่พี่พลเคยบอก เคยบอกใน YouTube เกี่ยวกับโหพี่พลพูดมาแบบตรงกับเราทุกข้อเลยนะว่าเทคนิคเราไม่ดีเราก็จะวนกลับไปมองเรื่อง mindset อีกเออเหมือนเรา เราวนเวียนอยู่ในอ่างน้ำแคบๆอ่ะเหมือนเราก็ไม่ได้ไปไหนสักทีปัญหาบานมากเลยค่ะพี่พลพอได้เรียนกับพี่พลเนี่ยมันทำให้แบบเห็นรู้สึกว่าเออมันได้ปลดล็อกทุกอย่างเออมันได้เข้าใจนะแล้วที่สำคัญมันเสริมความมั่นใจเรามากๆเลยค่ะ อ่าสำหรับเนื้อหาการเรียนการสอน ของพี่พลนะคะก็คือตอนแรกเลยเนี่ยพี่พลจะให้แบบวิดีโอมาดูเยอะมากๆๆๆๆนะคะมันก็จะแบ่งเป็นภาคทฤษฎีกับภาคตรวจการบ้านของ รุ่นพี่อะนะคะพี่พลจะเรียงลำดับเนื้อหาเนี่ยตั้งแต่แรกเลยนะคะทำให้เราเข้าใจก่อนว่าตลาด forex คืออะไรยังไงอเมริกาลอนดอนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะ เราเรียนตรงนี้ค่ะพยายามทำความเข้าใจกับมันซึ่ง มัน ไม่ยากเลยค่ะ มันเป็นเออมันดูมันแบบพอดูปุ๊บมันก็ get เลย มันเป็นอะไรที่แบบ มันไม่ยากอะนะคะ แล้วพี่พลก็เรียงแบบ ลำดับมาดี จากนั้นน่ะพี่พลก็จะให้เราไปดูนะคะ ในการเทรดของรุ่นพี่ก็คือเป็นชุดที่ตรวจการบ้านนะคะว่าพี่พลแบบเออรุ่นพี่อ่าทำไมเขาถึงเข้าจุดนี้นะคะ เหตุผลในการเข้าแล้วพี่พลก็จะเตือนนะคะว่าเออต้องดูอะไรมั่งข้อควรระวังอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอจากนั้นอ่ะพอเราเรียนเสร็จนะคะสองรอบพี่พลก็จะให้เราเนี่ย อ่ารอบที่สองอะค่ะต้องจดสรุปออกมาด้วยนะคะว่า อ่าพี่พล พูดว่ายังไงเนื้อหาสาระสำคัญ ค่ะประมาณนั้นจากนั้นพี่พลอ่ะก็จะให้นักเรียนอ่ะเริ่มทำการบ้านส่งซึ่งการทำการบ้านส่งเนี่ยมันเหมือนกับ คือจากเราเรียนอะเนาะเราเรียนเราก็แค่ดู ผ่านๆแต่พอเราได้ทำการบ้านนะเราเหมือนเราแบบเราได้ทำจริงๆนะคะเราก็จะ จุดเข้าเราเนี่ยเราก็จะคิดว่าเอ้ยทำไมเราถึงเข้ามันถึงจุดนี้แล้วเราเราจะได้จดจำด้วยยิ่งทำเยอะอะค่ะยิ่งดีเหมือนแบบเรามองกราฟเรากราฟได้ผ่านตาเราเราก็บันทึกบันทึกบันทึกไว้นะคะอันไหนผิดอันไหนถูกอะเดี๋ยวตัวเราจะเริ่มปรับเราก็จะเริ่มเข้าใจเองเก่งคิดว่าแบบ มันเป็นแบบ เหมือนกับเป็นกุศโลบายที่ดีมากๆค่ะที่ให้นักเรียนแบบทำการบ้านนะคะ แล้วก็มีการตรวจการบ้านแก้ไขข้อผิดพลาดอะไรเงี้ยให้กับนักเรียนค่ะ อ่าความรู้ทั้งหมดเพียงพอไหมโอ้เก๋คิดว่าแบบเพียงพอเลยค่ะ ก็คือ ก็คือว่าเกินพอเลยค่ะ แต่ว่าพอเราได้ความรู้จากพี่พลไปเนี่ยนะคะสำคัญเลยคือเราต้องฝึกฝนฝึกฝนอยู่เสมอค่ะ พอเรามีแบบเวลาว่างอ่ะ เราก็อาจจะเปิดวิดีโอเก่าๆดูและที่สำคัญอ่ะเราต้อง พยายามแบบเสาร์อาทิตย์นะคะ ตลาดปิดแล้วก็ย้อนกลับมาทำการบ้านนะคะมามาทำการบ้านใหม่ฝึกฝนอยู่เสมอ แล้วในระหว่างที่จันทร์ถึงศุกร์ที่เราเทรดนะคะเราก็ต้องบันทึกการเทรดของเราด้วยคือทำ trade journal ตลอดค่ะอย่าให้ขาด เพราะว่าพอวันศุกร์เนี่ยมันจบวันปุ๊บวันเสาร์เราจะได้เอามาดูนะคะว่า อ่าเราได้กำไรเพราะอะไรเราขาดทุนเพราะอะไรตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะเราจะได้กลับมา ทบทวนตัวเองนะคะความรู้พี่พลอ่ะ มันมันก็ดีอยู่แล้วแหละแต่ที่สำคัญเลยคือเราต้องรู้จัก ทบทวนค่ะเราต้องฝึกฝนค่ะ สำหรับเก๋นะคะถ้าสมัครเรียนกับพี่พลเนี่ย แล้วก็ได้ วิดีโอมาดูอย่างอย่างเดียวเก๋ว่าโอ้โหละเอียดแล้วค่ะละเอียดยิบละ <laughs> เพราะว่า วิดีโอของพี่พลโหเก๋ว่ารวมๆกันเป็นร้อยร้อยชั่วโมงกว่าได้อะค่ะซึ่งมันแบบละเอียดมากๆไม่ว่าจะเป็นแบบ เอ่อพอพี่พลตรวจการบ้านอะแบบมันจะมีแบบทุกเคสเลยอะที่เราเคยผ่านตาแล้วเราทำไม่ได้หรือว่าเราทำได้แต่เราไม่รู้เนาะว่าเราเข้าเพราะอะไรอะไรเงี้ยพี่มันมันจะอยู่ข้างใน วิดีโอที่พี่พลส่งมาให้เราดูเลยค่ะอะไรที่เราไม่เคยเจออย่างเงี้ยเราก็จะได้เจอในวิดีโอนั้นนะคะ ค่ะสำหรับบรรยากาศในการเรียนนะคะกับพี่พลคลาสแรกเนี่ย เก๋ก็มีความรู้สึกเออ เหมือนเราก็ไม่เคย เป็นแบบนี้นะคะแบบ อ่าต้องตื่นมาเรียนแต่เช้าอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกเอาเออ มันตื่นเต้นมากอะไรเงี้ยค่ะ เพราะเก๋ก็เตรียมตัว <laughs> เราก็ต้องแบบเตรียมตัวเลยตั้งนาฬิกาปลุกกลัวจะตื่นมาเรียน กับเพื่อนไม่ทันนะคะเราก็จะแบบ หันกลับเป็นกังวลนะคะว่าเออตื่นมาเอ้ยมันเช้ามากตื่นมาแบบ สมองเราเออมันยังจะเบลออยู่ไหมอะไรเงี้ยนะคะคืนก่อนที่จะเรียนเออเราก็ พยายามเหมือนที่จะนอนให้เร็วแต่แบบ เออเราไม่เคยนอนเร็วอะค่ะ เหมือนมันก็นอนไม่หลับอยู่ดี อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่กับที่รุ่นรุ่นของเก๋อะค่ะเรียนเรียนกับพี่พลเออคือ โชคดีหน่อยเหมือนพี่พลก็แบบเลื่อนเวลาให้เออเริ่มสอนตอนตีห้า เวลาไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าก่อนหน้านั้นนะเก๋ได้ยินเออเนี่ยพี่พลสอนตีสี่นะอะไรเงี้ย <laughs> ค่ะแต่พอมาเรียนจริงเออพี่พลขยับเวลาให้ พี่พลใจดีนะเออ มาเป็นตอนตีห้าก็ พี่พลก็ใจดีอะค่ะโค้ชบอมก็ใจดีบรรยากาศในการเรียนคือดีมากค่ะอืมเพื่อนๆก็ เพื่อนๆก็ตื่นมานะคะพร้อมหน้าพร้อมตามากันหลายคนอะไรเงี้ยพี่พลก็ตรวจการบ้านด้วยความแบบ อ่า เอาใจใส่อะค่ะมีการอธิบายใช้ภาษาที่ง่ายเหมือนเดิมค่ะไม่ต้องมีแบบเทคโนเทคนิคแล้วก็เพื่อนๆนะคะมี อ่า มีข้อซักถามข้อสงสัยอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยค่ะพี่พลก็ตอบได้เคลียร์นะคะเก๋เนี่ยก็ได้ความรู้ไปด้วยค่ะ พอเรียนเสร็จพี่พลก็จะส่ง วิดีโอที่เรียนอะเอามาให้ดูย้อนหลังอีกทีให้ให้พวกเราได้ทบทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะ เข้าได้คมเข้าแล้วพุ่ง stop สั้นเนี่ยโหเป็นเป็น เป็นคำที่ไม่ได้เกินจริงเลยค่ะคือมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะตอนที่เก๋เรียนที่เก๋ฝึกเนี่ย อะไรเงี้ยเออจังหวะนี้มาเนี่ยเฮ้ยมันใช่มัน เรา checklist แล้วมันมีหนึ่งสองสามเหมือนที่พี่พลบอกเราเข้าเลยเข้าปุ๊บ พุ่งปั๊บอะไรเงี้ยเอาโอ้โห Amazing มากคือ เราเนี่ย มันไม่เคยทำได้ไงคะพอเจออย่างเงี้ยเออตื่นเต้นเฮ้ยมันทำได้จริงนะเออแป๊บเดียวบางทีนะคะแบบ แท่งเดียว time frame ห้านาทีอย่างเงี้ยถึง ที พี เลยตกใจค่ะไม่เคยเจอ <laughs> มันเป็นอะไรที่เป็นของจริงอะค่ะมันไม่เกินจริงค่ะพี่พลค่ะ หลังจากที่เรียนแล้วเนี่ยนะคะมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลง โหต้องต้องบอกว่า เปลี่ยนไปเยอะเลยค่ะจากหน้ามือเป็นหลังมือค่ะมันทำให้เราแบบกล้า กล้ามากขึ้นก็คือที่ผ่านมาเหมือนเราก็แบบ เราก็ล้างพอร์ตมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะบางทีเราเจออะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะรู้สึกหลอนนะคะเออมันยังหลอนมันเหมือนมันยังอยู่ในจิตใจเราเราแบบ ลังเลลังเล อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอหลังจากที่แบบมาเรียนกับพี่พลมันทำให้ รู้แล้วว่าเออเข้าไปเลยไม่ต้องกลัวเราเรียนมาแล้วเราฝึกมาแล้วนี่ อะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นสถิตินะอืมแล้วพี่พลก็แบบฝึกจิตใจของเราด้วยค่ะนอกจาก เทคนิคนะ อืมอะไรเงี้ยก่อนที่เราจะเข้าไปเนี่ยเราต้องคิดเลยว่าเฮ้ยเงินก้อนเนี้ยเราโยนทิ้งน้ำได้เราถึงเข้า อะไรเงี้ยค่ะแล้วเข้าพร้อมความมั่นใจนะคะแล้วผลมันก็ออกมาตามที่เราฝึกเลยค่ะ เข้าตามระบบค่ะเข้าตามที่ฝึกมา ค่ะความรู้สึก ที่มีต่อโค้ชนะคะก็อันดับแรกเลยเก๋แบบอยากขอบคุณอยากขอบคุณมากๆเลยค่ะ อยากขอบคุณพี่พลนะคะขอบคุณโค้ชบอมนะคะที่แบบอ่า เข้ามาโค้ชนะคะทำให้เหมือนกับ นักเรียนเนี่ยทำให้เก๋เนี่ยได้มีความรู้เนาะมีอาวุธติดตัวนะคะไป ท่องยุทธจักรในตลาด Forex นะคะมันคือแบบ พี่พลแบบให้อาชีพ อาชีพที่หาเงินนะคะ คือมันแบบ สำคัญมากอะเงินเงินมันคือทุกอย่างในเหมือนกับ ทุกวันนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเก๋คิดว่ามันมันสำคัญคือพี่พลให้สิ่งที่แบบ สำคัญมามากๆอะเออเราก็ต้อง ต้อง พัฒนาต่อไปนะคะ ก็ ขอบคุณตัวเองด้วยค่ะ ที่พาตัวเองเนี่ยมาเจอพี่พลตัดสินใจนะคะ ที่จะเรียนกับพี่พล ให้พี่พลได้ถ่ายทอดเนื้อหาความรู้ให้นะคะ ค่ะสำหรับคนที่กำลังสนใจหรือว่าลังเลอยู่นะคะเก๋อยากจะบอกว่า ในในในฐานะที่เก๋แบบเรียนจบไปแล้วเนาะก็เหมือนกับเป็นรุ่นพี่นะคะ อยากจะบอกว่าแบบ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยค่ะ ต้องให้มาเรียนค่ะ ถ้าเกิดเราเก่งมากพอเราทำเงินได้ เราจะไม่เหมือนกับพยายามค้นหาคอร์ส นู่นนู่นนี่นั่นหรอกเหมือนให้เรามาค่ะ ให้พี่พลอะ มาแก้ให้ ให้พี่พลแบบมา มาจับจุดให้ว่าเรามีอะไรที่ต้องแก้ไขพัฒนาตรงไหนนะคะ พี่พลแก้ไขให้ได้ค่ะ เพราะว่า ถึงยังไงเนี่ย ถ้าความรู้เราเนี่ยมันไม่พอที่จะจะทำเงิน เราก็ต้องไปเสียเงินให้ตลาดอยู่ดีนะคะ แล้วมันอาจจะมากกว่าที่เราจะต้องเออ ตัดสินใจมาเรียนกับพี่พลก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สำหรับคนที่แบบ ไปเรียนมาหลายที่แล้วนะคะ แล้วมันใช้ไม่ได้จริงนะคะ จะ มีข้อสงสัยซักถามอาจารย์ไปอาจารย์ก็ไม่ตอบตอบช้าสองสามวันนะคะ บางคนก็แบบ สองสามวันบ้างลองมากับพี่พลค่ะพี่พลอ่ะเอาใจใส่ นักเรียนนะคะ ถามอะไรพี่พลก็ตอบนะคะ แล้วพี่พลก็เหมือนกับ ในขณะเรียนอยู่ในคอร์สอ่ะจริงๆอ่ะพี่พลแบบแก้ให้ครบ จนจบแล้วอะค่ะ แล้วพี่พลก็เหมือนกับ พี่พี่พี่พลเล่าให้ฟังว่าคอยติดตามเหมือนกับ ลูกศิษย์อยู่ตลอดลูกศิษย์จบไปแล้ว สอบพอร์ตฟันได้ไหมทำเงินได้อะไรทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราเหมือนกับเป็นครอบครัวค่ะ ไม่ต้องลังเลนะคะ ตัดสินใจมาเรียนกับพี่พลเลยค่ะ แล้วก็ จบกับพี่พลค่ะ จบที่นี่ไม่ต้องไปเรียนกับที่อื่นอีกแล้วค่ะ ค่ะสำหรับคนที่เหมือนกับจะก๊อปปี้วิชาพี่พลไปสอนนะคะ เก๋คิดว่าเอ้ยเราเราเรียนกับ master อะ มันต้องดีกว่าอยู่แล้วเพราะเป็นเพราะวิชาเนี้ยเป็นวิชาของพี่พลเลยพี่พลเป็นคนเหมือนกับอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะสร้างหลักสูตรขึ้นมาเองพี่พลมีประสบการณ์เทรดอะมากว่ายี่สิบกว่าปีแล้ว พี่พลกว่าจะได้มาถึงทุกวันนี้ค่ะพี่พลเขาต้องเจออะไร มาแบบมาเยอะรู้ว่าอะไรแบบดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งพี่พล เตือนเราหมดทุกอย่างบอกนักเรียนหมดทุกอย่างอะค่ะเหมือนเหมือนเราจะขับรถไปแบบกรุงเทพ เชียงใหม่อย่างเงี้ยพี่พลเขาแบบขับไปกลับมายี่สิบกว่าปีแล้วอะเขารู้ว่าตรงไหนทางลัดทางตรงตรงไหนโค้ง ควรระวังตรงไหนมีหลุมมีบ่ออย่าไปนะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะ เขาก็จะเตือนเราหมดแล้วก็จะทำให้เราอะไปถึงจุดจุดหมายอย่างปลอดภัย ส่วนสำหรับคนที่ก๊อปปี้วิชาพี่พลไปเทรดอะค่ะหลักสูตรของตัวเองอะเขายังไม่มีเลยเนาะเหมือนเขาก็ต้องมาหามา ต้องมาหาพี่พลเหมือนกับมาลอกอะค่ะเรียกว่ามาลอกออกไปสอนเออแล้วคนแบบนี้เหรอคะที่เขาแบบ จะจะเข้าใจถ่องแท้อย่างแท้จริงอะที่จะเอาไปสอนนะคะสำหรับคนที่แบบ กำลังจะหลง ไปเรียนหรือว่าคนที่ไม่รู้อะไปเรียนมาแล้วเออแล้วมัน เรียนแล้วแบบ มันเอามาใช้ไม่ได้จริงอะค่ะให้ ไม่ไม่ไม่ต้องเสียใจค่ะเราพลาดไปแล้วให้เราเออเรามาเจอพี่พลแล้วก็กลับมาเรียน กับพี่พลก็รับรองค่ะจบทุกอย่างทำเงินได้ แน่นอนค่ะ อ่าค่ะอยากบอกอะไรกับรุ่นน้องนะคะเพื่อเป็นไกด์แกบอกเลยลงลงเรียนกับพี่ พลปุ๊บเนี่ยพี่พลก็จะให้ วิดีโอให้แนวทางของเรามาฝึกอยากจะบอกรุ่นน้องค่ะว่าให้ ตั้งใจ นะคะหาเวลาว่างนะคะมาเรียนมาทำพี่พลให้ทำการบ้านอะไรก็ก็ทำค่ะพยายามทำแล้วผลดีมันจะเกิดขึ้น กับตัวเรานะคะอยากวอกแวกออกนอกลู่นอกทางค่ะเรียนให้จบก่อนนะคะกัดฟันเรียนแล้วก็วิชาเนี้ยมันจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตแน่นอน